สวัสดีครับลูกค้าวันนี้บอยจะมารีวิว สามร้อยหกสิบ องศาให้สำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะฮะ หรือลูกค้าที่ไม่ได้เข้ามาดูที่ร้านหรือลูกค้าที่ดูรถไม่เป็นนะครับว่ารถคันนี้สวยไหมรถเดิมไหมนะครับแล้วมีออปชั่นอะไรบ้างนะครับลูกค้างั้นเดี๋ยวเราไปดูรถกันครับรหัสของคันนี้คือ เอ็ม เอ สองสองสองหก นะครับลูกค้า Mitsubishi Attrage นะครับเป็นตัว หนึ่งจุดสอง นะ จี แอล เอ็กซ์ นะครับปี สิบแปดจุดสิบแปด เลขไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่นสองพัน โลนะครับคันนี้ราคาขายที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผ่อนต่อเดือนเนี่ยเดือนละ สี่พันแปดร้อย บาทเท่านั้นเองนะวันนี้เราอยู่ที่สาขามีนบุรีนะตัวรถคันนี้นะสวยมากเลยนะฮะแล้วก็รถเดิมเลยแล้วก็ใส่ล้อแม็กแฟชั่นมาให้เรียบร้อยละไฟหน้าเป็นไฟหน้าฮาโลเจนแบบนี้นะครับแล้วก็มีไฟหรี่นะฮะไฟตัดหมอกนะแล้วก็ไฟ daylight ให้นะครับลูกค้าดูครับน็อตฝากระโปรงไม่มีขยับเลยนะฮะนี่น็อตบังโคลนหน้าฝั่งซ้ายสวยๆแบบนี้เลยฮะไล่มาถึงตัวคานนี่ครับสวยๆรูกลมกิ๊กเลยนะลูกค้าดูเม็ดอาร์คนี่เห็นไหม ไล่มาฝั่งนี้ต่อครับ บังโคลนสวยๆแบบนี้เห็นไหมครับน็อตฝากระโปรงเดิมเลยนะครับ เบ้าเบ้าชงเบ้าโชกอะไรรถสวยนะฮะนี่ป้ายมอกอยู่นี่ฮะดูซีลฝากระโปรงสวยๆแบบนี้โอ้โหไอ้ไงแล้วก็ส่วนตัวนี้นะเป็น จี แอล เอ็กซ์ ก็เลยไม่มีกระจกมองข้างไฟเลี้ยวนะครับ ต่อไปเลยครับลูกค้าเรามาดูภายในกัน ภายในตัวนี้ได้เป็นเบาะหนังเรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็มีปุ่มมัลติฟังก์ชันตรงพวงมาลัยให้แล้วมีหน้าจอ ดี วี ดี ให้แล้วเลขไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่นสองพัน โลนะครับลูกค้า อ่ะ คันนี้มีใส่ท่อมาให้นิดนึงเดี๋ยวผมพาไปดูข้างหลังให้นะฮะ เรามาดูก่อนว่ารถสวยไหมนี่มาดึงตรงนี้ให้ลูกค้าดูหน่อยว่าเฮ้ยรถสวยไหมลูกค้าดูนี่ครับ นี่ ลูกค้าดูนี่ฮะเม็ดอาร์คสวยๆต้องแบบนี้นะ โอเคเรามีรับประกันเราเขียนลงไปในใบให้นะสัญญาซื้อขายว่ารถสวยไหมอะไรอย่างนี้นะครับลูกค้าท่านไหนที่ซื้อรถกับเราก็สบายใจได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาพาดูข้างหลังต่อครับว่าฝากระโปรงท้ายเป็นอย่างไรบ้างอย่างที่แนะนำครับพอเวลาถ้าเกิดซื้อรถที่เป็นแบรนด์รองหน่อยออปชั่นมันก็จะเยอะนะฮะราคามันก็จะถูกนะครับเรามาดูครับ น็อตฝากระโปรงไม่มีขยับเลยนะครับอ่าเรามาดูข้างหลังนี่ นี่ครับ ซีลยังเป็นสีครีมสวยๆแบบนี้อยู่เลยนะสวยๆเห็นเห็นเม็ดอาร์คไหมฮะโอเคป่ะ นี่ฮะเราพาลูกค้ามาดูหน่อยแต่งท่อนิดนึงลูกค้าดูนี่เห็นไหมฮะสำหรับสายซิ่งนะโอเค รถคันนี้นะครับ ใช้เงินออกรถเนี่ยเก้าสิบเก้าบาทฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนฟรีค่าดำเนินการให้นะครับแล้วเราก็รับประกันตัวรถคันนี้นะครับถึงสองร้อยสี่สิบเจ็ดจุดนะฮะสองปี สองหมื่น โลนะฮะไม่ว่าจะเป็นอะไหล่ในห้องเครื่องนะฮะหรืออะไหล่ในช่วงล่างและเครื่องและเกียร์นะฮะทั่วประเทศไทยเลยนะครับใครที่สนใจนะฮะโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม สี่ เจ็ด สี่ สอง สอง แปด แปด หรือแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ เอส ไอ บี โอ วาย ดอท เอ็ม บี นะครับแล้วถ้าเกิดใครมีลอตเตอรี่นะฮะที่ไม่ได้ใช้แล้วเอามาแลกนะฮะหรือเอาสลิปเงินเดือนมาแลกนะฮะลดไปอีก หนึ่งหมื่น บาทจากสองเจ็ดเก้าเหลือสองหกเก้านะครับ ใครสนใจรีบทักมาครับลูกค้าของดีๆแบบนี้นะครับสวัสดีครับ